สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องน้องน้ำเพชรนะคะ วันนี้เรามาดู น้ำเพชรอยากเดินเล่นตั้งแต่เช้าเลยนะคะเราจะพาไปเดินเล่นทางไหน นางจะพาเราไปไหน ไม่ใช่เราจะพานางไปไหน จะพาเราไปไหน เราไปดูกันนะคะ พี่สายฟ้าก็มอง สายฟ้าก็มองนะคะ น้ำควานแกไม่อยู่นะคะ สายฟ้าก็มอง น้ำเพชรไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะไปไหน อยากไปเดินเล่นตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ถ้าสั่นบ้างนะคะ ต้องขออภัยนะคะ เดินไปแล้ว จะสั่นบ้างนะคะ นี่จอยทำอะไร จะสั่นบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัย ทุนน้ำเพชรไปแล้ว นะคะ นี่น้องเลิฟ มองว่าพี่น้ำเพชรไปไหน สั่นบ้างนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว จะพาเราไปเดินเล่นที่ไหน ไม่ใช่เราจะพาน้ำเพชรไปเดินเล่นที่ไหน น้ำเพชร น้ำเพชรจะพาเราไปเดินเล่นที่ไหน มันรู้ทางนะคะ นานๆนะคะ ได้มา อาทิตย์หนึ่งมาครั้งหนึ่ง หรือว่าสองอาทิตย์มาครั้งหนึ่ง นะคะ มา เดินป่า นะคะ พาเขามาปลดปล่อยบ้างนะคะ อยู่แต่บ้าน พาเขามาดูธรรมชาติอะไรบ้างนะคะ โอ้น้ำเพชรก็เดินจับนู่นจับนี่ เอาไม่วิ่งบอกวันนี้ บรรยากาศเช้าๆนะคะ วันนี้ฝนตกแต่เมื่อคืนนะคะ นี่ป่าเขียวขจีมากเลย ยกหางแล้ว <laughs> เหยียบขี้โคลน นะคะ นี่จะ นี่ถึงสวนหญ้าแล้วนะคะ นี่จะเป็นหญ้าน้ำเพชรค่ะ
ให้ใหญ่ก่อนให้ใหญ่ก่อน
<laughs> น้ำเพชรว่าหนูขอกินหน่อยนิดนึง หนูขอกินหญ้าหน่อยนิดนึง บรรยากาศเช้าๆนะคะ พานางมาเดินเล่นนะคะ ไม่ใช่หรอก นางพาเรามาเดินเล่น นางจะใส่หึ
บวกน้ำไหม
บ่เห็น น้ำเพชรจะไปไหน เดินเข้าป่าไปแล้วนะคะทุกคน ไปแล้ว
คอยเป็นคอยคอย ไป
ไป ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว ไปแล้ว
มา มาเร็ว เดินมา
ไปแล้ว เออ
เอาเดี๋ยว เปียกมาเลย
โอ้ยดูไปทั่ว <laughs> เราไม่ได้ใส่โซ่มา เราไม่ได้ใส่โซ่มานะคะ ไม่ได้ใส่โซ่มา เราต้องวิ่งจับนะคะ แย่แล้วน้ำเพชร แย่แล้วถ้าวันหลัง
ได้เรื่องเลยครับ
<laughs> เห็นน้ำไม่ได้
มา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 
น้ำเพชร เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> น้ำเพชรจะตะเลิดดิ มั่วเลยค่ะ มั่วเลย มั่ว ทุกคน ทุกคน นางทำอะไร นางทำอะไร มาโวยวายอะไรที่นี่ แย่แล้ว อาจจะเอากลับบ้านได้ไหม
เอา เอาไว้
แย่แล้ว เพชร อ้าโอ้ยต้นไม้
ลงข้างเขาเลยกัน
ต้นไม้ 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 ต้นไม้ต้นนี้หักแล้วครับ หักแล้ว
มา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  มา
หักแล้ว หักแล้วค่ะ แล้วก็วิ่งไปตรงนู้น แล้วก็วิ่งไปตรงนู้น ไปลัดเอาเด้อ
มามามา
ไปลัดจะทำคุณวะ ไปแล้วค่ะ ไม่ฟังเราเลย
มา มามา มา มา
ไม่ฟังเราเลยนะคะ อืม
เอา
โอ๊ย
เอาเอา เอา
อุ๊ย รุนแรงมากน้ำเพชร
มา
ไปแล้ว
มา
ไปแล้ว
มา มา
ไปแล้วนู่นทุกคนอยู่ในนู้น
ช้างป่าครับไม่มีโซ่เลย
ไม่มีโซ่ค่ะวันนี้
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
น้ำน้ำกระจาย
มาอีกแล้ว
เอ้า
<laughs> ต้นที่สองครับ ต้นที่สอง ไปอีกแล้ว จะกลับบ้านได้ไหมวันนี้ จะกลับบ้านได้ไหม ไป ไปเร็ว <laughs> ไปเร็ว พาเขามาปลดปล่อยนะคะเหมือนพาเขามาปลดปล่อยเลย ถ้าเราเอาเขาไม่อยู่เขาก็จะวิ่งไปไหนไม่รู้ โซ่เราก็ไม่ได้ใส่นะคะเราไม่ใส่โซ่ อยากให้นางเดินตามธรรมชาตินะคะ โอ้ย <laughs> เบียร์แต่ขีดโต๊ะมาใส่เฮาอีก <laughs>
มา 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 มา
ไปเร็วไปเร็วไปเลย
มา
เบียร์ไปเร็ว เบียร์ไปเร็ว ถ้าเราก็ต้องเรียกไว้นะคะเรียกไว้กลัวนางเตลิดเข้าไปในป่านะคะ เราไม่ได้ใส่เรือมา กลัวจับนางไม่ได้นะคะ นางยิ่งโตมากแล้ว เป็นสาวมากแล้วไม่ฟังใครทั้งสิ้น
มามา
เราก็ต้องเรียกนางไว้ตลอดนะคะ ทุกคนเห็นว่าเรียกนางทำไมให้นางปลดปล่อยเราต้องเรียกนางไว้นะคะ โซ่เราไม่ได้ใส่มากลัวนางวิ่งเข้าไปในป่า <laughs> เราจับไม่ได้ นะคะ เล่นก็ต้องเล่นเราก็ต้องเล่นให้พอเหมาะพอควรนะคะ <laughs> น้ำเพชรว่าโอ้ยเหม็นมากเลยน้ำนี่
เมื่อยบ่กินยา
เหนื่อยแล้ว <laughs> หนูวิ่งไปวิ่งมาหนูเหนื่อยแล้วหนูกินหญ้าก่อน โอ้ย มาสปาโคลนอีกแล้ว อ้าวเด็กเล่น เด็กดื้อเล่นโอ๊ย <laughs> สมน้ำหน้าเนี่ย <laughs>
คุณคุณก็ขาด
เฮ้ยทุกคนเหมือนเด็กเลย เหมือนเด็กเลยนะน้ำเพชร
มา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  มา
ไปแล้ว
มา มา มา
เพชร มาเด้อ นางเล่นแรงมาก นางได้มาปลดปล่อยนะคะ อุ้ย เออเออเออ เบียร์ มามา มามาบัดนี้มาเรียนไปข้างในเนาะ
อย่าลืมการส่งการ
สำสำหรับวันนี้นะคะพอแค่นี้นะคะเดี๋ยว เราไปเรียกน้องเราก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะน้ำเพชรมีโครงการซ่อมแซมบ้านนะคะ ลืม นะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยว เราพาน้องเราสงบสติอารมณ์ก่อน สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ